สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นำโชค Channel มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่ง อันนั้น แบ่เหลาแบ่เหลาที่ยายเอามาตั้งแต่ปีที่แล้วเอามาปลูกไว้นี่พี่น้องจ๋านี่ แบ่เหลาเอามาปลูกไว้แต่ปีที่แล้วไปกลเอาหากมันมาเอากลเอา กลเอาอันนั้น กอมันมาได้พี่น้องเอามาปลูกนี่ใหญ่แล้วนี่ ป้าที่อันยายไปเก็บกับยายมณีกับชาดากับอัน กับไอ้จิต ประชากับชานจิต มีชานจิต มีชาดา มียายมณีไปเก็บน้ำกันตอนนั้นนี่ยาย ยายก็เลยเอาอันกอมันมามาปลูกเด้อพี่น้องนี่ ปลูก มันกำลังสิขึ้นดอกตะปูตะปิก็มีนี่ ดอกตะปูตะปิ เด้อพี่น้องจ๋านี่นี่ นี่ นี่นี่ดอกมันขึ้นตะปุตะปินี่นี่จ้ะ นี่ดอกมันขึ้นแล้วนี่ เอามาตั้งแต่ปีกายเด้อพี่น้องจ้ะอันนั้นพ่อมันหมด พ่อมันหมดงวดพ่อมันหมดอันนั้นยามมันมันก็ยุบลงแต่ว่าอันนั้นหัวมันก็ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องคือจังหวานบ้านเฮาเนี่ยแหละจ้ะ คือจังหวานที่ เป็นคือหวานบ้านเฮาพ่อมันหมดพ่อมันหมดอ่ายามมันแล้ว พอหมดยามมันแล้วมันก็สิยุบลงไปบัดทีนี้ฮอดยามมามันก็ขึ้นมาใหม่เด้พี่น้องดิมีหลายกอเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นี่กอนี่นี่กอใหญ่ นี่กอใหญ่ นี่กอใหญ่กว่าหมู่นี่ คันพี่น้องป้องไป อันอัน บ่เคยปลูกอะลองเอามาปลูกเด้ออยู่อัน ไปเก็บไปเอามาจากอัน เอามาจากป่าหม่องที่เฮาเคยเก็บหม่องที่เคยไปเก็บสุปีสุปีละจ้ะแล้วก็มาปลูกไว้นี่ค่ะ นี่ปลูกไว้ ฮอดยามมันก็ออกมื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกจักหน่อย แล้วก็มันก็ซื่นขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องจ้ะ พอฝนตกมันก็ซื่นขึ้น นี่ ฝั่งนี้ก็มีเด้อพี่น้องจ้ะนี่ นี่คือแบ่ลาว แบ่ลาวเขาเอิ้นว่ากระเทียม บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่า กระเทียมปลาแหละพี่น้องจ้านี่กำลังดกโอ้คืองามแต่ฝนตกมาใส่แห้งงามคัก คือกอเขาบ้านเฮาล่ะพี่น้องจ้านี่ นี่ แบ่เหล่ามีคุณภาพ สำหรับร่างกายของเฮา บำรุงเลือดบำรุงร่างกาย ให้ ให้สุขภาพแข็งแรงกินสุปีสุปีปีละเทือเกิดปีละเทือหอดยามมันแล้วก็มันก็ยุบลงไปได้อพี่น้องหรือว่าเบิ่งฟังนี่นี่ ฮอดยามมันก็ยุบลงไปบัดนี้ฮอดฮอดอันฮอดยามมันเบิดยามมันก็ยุบลงไปบัดนี้ฮอดเวลามันเอ่อฮอดฤดูกาลมันเอ่อเกิดมันก็สิเกิดขึ้นมาคือจั่งเห็ดนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าคือจั่งเห็ดบ้านเฮาล่ะคือจั่งเห็ดในป่าล่ะฮอดเวลามันก็เกิดนี่ค่ะอุ้ยงามคักงามคักงามคักผู้ข้าขอเก็บภาพนี้มาให้พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ได้ฟังได้เบิ่งได้เบิ่งแบเหลาเอามาปลูกก็เป็นเด้อพี่น้องจ๋าคันผู้ใดบ่ทันเคยปลูกก็ลองเอามาปลูกเบิ่งปลูกแล้วก็คันมันยุบลงก็อย่าสิเอากระถางไปถิ่มวางไว้จั่งซี้ล่ะวางไว้จั่งซี้วางไว้ฮอดยามมามันก็เกิดขึ้นใหม่เฮาก็เด็ดกินเป็นใบๆคือจั่งกินหอมคือจั่งกินหอมกินกระเทียมเฮาก็เด็ดเอาใบๆมันไปกินแล้วก็มันก็สิป่งยอดขึ้นมาใหม่อันอันผักแบเหลามันก็สิอยู่มีอายุอยู่ประมาณสองเดือนล่ะพี่น้องจ๋าเดือนนี้ก็เต็มเดือนแล้วเดือนหน้าเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งมันก็ยังอยู่แล้วมันก็สิขึ้นดอกมาขึ้นดอกคือหอมนั่นล่ะจ้ะคือหอมอันคือหอมแบงบ้านเฮาล่ะมันสิขึ้นเป็นดอกดอกดอกขึ้นมานี่แหละค่ะยายก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเห็นมันเปิดเห็นมันอยู่ในป่าเห็นมันงามก็ก็เลยบอกหมู่ว่าลองเอาไปปลูกเบิ่งกันนะว่าซั่นหมู่ก็เลยว่าลองเบิ่งลองเบิ่งคันปลูกคันปลูกได้ปีหน้าปีรุ่นข้อยสิเอามาปลูกคือกันแต่หมู่เพิ่นก็บ่ทันได้ปลูกดอกจ้ะเนี่ยเสียคันผู้ใดเห็นภาพนี้แล้วก็ลองเอาไปปลูกเด้อคันบ่มีเวลาไปเก็บเฮาก็เก็บกินของเฮาอยู่เรือนก็ได้นี่คือจั่งเฮาปลูกหอมปลูกกระเทียมนี่ล่ะจ้ะเก็บปลูกใส่กระถางไว้แล้วก็เอายามนั้นก็เก็บกินบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นผักคุณภาพบ่มีสารเคมีเจือปนกินแล้วสุขภาพแข็งแรงบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยพี่น้องธรรมชาติแท้ๆบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยกินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยก็สิเด็ดๆไปฝากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพิ่นก็กินคือกันเด้อจ้ะเด็ดเป็นใบๆแล้วไปฝากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านแถวนี้ล่ะค่ะนี่ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อแล้วก็ลองเอาแบเหลาในป่าไปปลูกมาปลูกในบ้านมันสิมันสิได้จังซี่ล่ะพี่น้องจ๋ามันสิได้จังซี่ค่ะ แบเหลาบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่ากระเทียมป่าล่ะพี่น้องจ๋า นี่กระ อัน ยายก็เก็บกระถางมาไว้นี่ กระถางเก่าๆก็เก็บมาไว้ไว้ถ้าปลูกหอม จักหน่อยสิเอา จักหน่อยสิเอาหอมมาปลูกนี่นะกระถาง จักหน่อยสิเอาหอมลงมาปลูกนี่แหละจ้ะ มันสิเข้ามันสิเข้าหน้าร้อนแล้วปลูกหอมปลูก หอมปลูกอัน กระเทียมปลูกผักชีลาวนี่เตรียมไว้แล้วกะแต่ว่าตอนนี้กินอันแบเหลาซะก่อนกินแบเหลาอุ้ยดอกแบเหลานี่นี่ดอกมันนะพี่น้องจ๊ะ นี่ดอกมันนี่ ก็สิใส่คอกไปจังซี่ย้อมยามมันอันหมดยามแล้วอัน ย่านอัน ย่านอาป๋าเพิ่นสิเอาไปถิ่มนะนะพี่น้องจ๊ะก็เลยเอาใส่กระถางไว้จังซี่ กระถางไว้เป็นอัน เป็นคอกไว้จังซี่ล่ะพี่น้องจ๊ะนี่เป็นคอกแต่กี้คอกนี่เพิ่นก็ปลูกอัน พ่อใหญ่ปา ลาปลูกอัน ดอกไม้ที่ ดอกไม้ที่เป็นอัน เครือน่ะนะพี่น้องจ๊ะดอกไม้ที่มันเครือมันก็จะเป็นเครือขึ้นจังซี่จังซี่ เป็นเครือขึ้นจังซี่แล้วเราก็ เอามาปลูกปลูกแล้ว มันมันยุบลงไปแล้วขี้คร้านปลูกแล้วก็บ่ค่อยสำบายนำ ก็เลยเอาอันแบเหลามาปลูกใส่เด้พี่น้องจ๊ะ นี่ล่ะแบเหลา ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม ช่องนำโชค Channel ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel จงสุขภาพแข็งแรง ทำมาค้าขึ้นความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้โชคดีร่ำรวยถูกหวย ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญอันนี้ อันนี้เป็นข้างบ้านเด้อพี่น้องจ๊ะเป็นโบสถ์ โบสถ์ที่คุณคุณป๋าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะจ้ะ เป็นโบสถ์จังซี่ล่ะ คุณป๋าเพิ่นเฮ็ดงานเป็น Hausmeister Hausmeister ภาษาบ้านเฮาก็สิว่าภารโรงของโบสถ์ล่ะจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอคลิปไว้คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณชาวไทยชาวลาวชาว ชาวไทยชาวลาวทั่วโลก และชายชาวไทยชาวลาวที่อยู่ในเมืองเยอรมัน ที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคู่ทุกคนเด้อทำมาค้าขึ้นสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ